ข้อที่2ค่ะ หลังจากที่เราฝันเสร็จอะค่ะเราจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เราจะต้อง เหมือนปักหมุดปักธงปักเสาเข็มตอกมันลงไป ชัดเจนมากสมมุติเนาะฝันแรกอะครูก็จะไล่จากของครูให้ฟังเพื่อให้คุณไปไล่ของคุณเอง เป้าหมายของคุณในเป้าหมายของครูในตอนที่คุณเรียนตอนแรก ครูต้องการมีเงิน100 ล้านตอนแรก10 ล้านค่ะไม่ปฏิเสธนะคะว่า10 ล้านแต่ครูบอกว่าไม่ใช่10 ล้านมันต้านกับใจเราเอ้ยมันต้านจริงๆเว้ยแต่ตอนนั้นเราเป็นหนี้เราไม่กล้าฝันใหญ่ว่าเราจะกระโดดมา100 ล้านแต่พอเราเรียนเข้าไปแล้วครูบอกว่าไม่ใช่ถ้าคุณตั้ง10 ล้านแล้วในใจคุณค้านว่าไม่ฉันทำได้มากกว่านั้นอีก10 ล้านจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด เพราะว่าใจคุณน่ะมันเชื่อว่าคุณเคยมีมากกว่า10 ล้าน ให้ตั้งเป้าหมายที่จงมีความเชื่อเก่าๆให้ลบไปจงเชื่อความเชื่อใหม่ๆว่าถ้าเรามีกัลยาณมิตรดีถ้าเรามี สินค้าดีถ้าเรามีครูบาอาจารย์ดี100 ล้านง่ายมากเพราะเรามีต้นแบบเรามีคนพาเดิน ครูเปลี่ยนเลยจาก10 ล้านไปเติมศูนย์ทันทีเป็น100 ล้าน เสร็จแล้วค่ะครูปักหมุด100 ล้านเลยพอเรามีเป้าหมายใหญ่พอเรามีฝันใหญ่ฝันใหญ่ฝันโตโอ้ย100 ล้านจากวันเป็นหนี้30 ล้านมีฝันใหญ่มีเป้าเราต้องแทงหมุดเลยค่ะ แทงหมุดเลย ว่าเราจะต้องไปสู่100 ล้านให้ได้ ด้วยวิธีไหนล่ะไม่รู้เลยทำอะไรอ่ะไม่รู้ฝันไปหรือเปล่ามึงใช้หนี้ให้หมดก่อนดีไหมไม่รู้กูไม่รู้ครูให้กูฝันใหญ่กูฝันไว้ก่อนเลยว่ากูจะมี100 ล้านกูจะมี100 ล้าน คุณรู้ไหม ความฝันนี้ต้องฝันทุกวันต้องเชื่อทุกวันกูมี100 ล้านกูคนนึงกูมีเงินสด100 ล้านกูมีเงินสด100 ล้าน มันต้องฝันในเบอร์ที่กำลังติดลบอยู่ เสร็จแล้วเราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ คุณรู้ไหมว่าเป้าหมายที่ชัดเจนคืออะไร เราจะมุ่งหาเลยค่ะทีนี้ ดวงตาเราจิตใจเราความรู้สึกเราอะค่ะมันจะหาแต่สิ่งที่จะทำให้เราเกิดรายได้นั่นก็คือการที่เราอะค่ะกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนว่าแล้วฉันจะเป็นอะไรวะฉันคงเป็นตอนนั้นนะคะฉันคง เขียนหนังสือขายไม่ได้เหมือนคนอื่นฉันคงทำอันนี้ไม่ได้เหมือนคนอื่นแล้วอะไรล่ะที่ฉันทำได้เฮ้ยฉันขายของได้เฮ้ยฉันเคยเป็นแม่ค้าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ได้สมองอะค่ะมันจะตามหาสิ่งที่ฉันทำได้เท่านั้น อันนี้ทำไม่ได้มันจะปัดทิ้งมันจะปัดทิ้งมันจะปัดทิ้งมันจะเห็นความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้ในสมองสมมติว่าคุณเห็นเฮ้ยคนนี้ทำงานเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีมีเงินเดือนเป็นล้านแต่สมองคุณมันจะบอกเลยว่าแต่ฉันทำไม่ได้เพราะฉันไม่ชอบเห็นไหมคะแต่พอเฮ้ยคนนี้ขายออนไลน์เว้ยได้บ้านได้รถฉันทำได้เพราะฉันเคยเป็นแม่ค้า นี่คือสิ่งที่เป้าหมายที่สมองมันจะพาคุณไปปักหมุดค่ะ